อยากจะบอกว่า ดอกเห็ดยังสวย ดอกเห็ดยังสวยอยู่เลยค่ะ โอ้โห ดีใจนะเนี่ย เจ๊ดีใจมากนะที่ได้เห็ดตอนนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยได้ตาก รอบนี้จะเอาไปตากจริงๆ โชว์ทุกคน ป้าดูขาดูขาเห็ด ขาเห็ดงามมาก อืม อืม สวยจัง เก็บเห็ดกันต่อค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกท่านโอ้ หนาวแล้วเด้อทุกคนค่ะ วันนี้เจ๊จะพามาปิด ป่านี้กันนะคะ นี่ค่ะสวยมาก <laughs> ป่าแถวสุรบรูนนะคะทุกคน โอ้โหทุกคนดู ป่า สวยจังเลย เนี่ย สวยมาก ป้าโต โอ้ยหัก เก็บยาวไปจ้ะ สีเห็ดแล้วเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะอันนี้จะเอาไป เอาไปตาก อือหือ ปาดงาม งามงาม วันนี้ป่าข้างนอกมีนายพรานด้วยนะคะวันนี้ โอ้ย ดูโอ้โหสวยมาก ขาเห็ด ปะโถ รีบเกินเมื่อเช้า วันนี้ฝรั่งติดงานทำรถค่ะ อันนี้ป่าป่าบ้านพี่ชายนะคะ บ้านพี่ชายสามี นี่ ก็มาทำรถค่ะ ก็เลยไม่ได้เข้าป่าด้วยเลยค่ะ แม่บอกว่าเสียดายอยากเข้าป่าด้วยปะ อุ้ยเนาะ นึกหลายอยากเข้าป่าด้วยพะนะ อืมนี่ค่ะทุกคน มีแต่ดอกงามๆ เก็บแถวนี้ไปก่อน โอ้ย โอ้ยสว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 ย โอ้โหทุกคนดู ดู ไปค่ะไปค่ะ รุกรุกเลยจ้ะรุก รุกเลยจ้าดันไปดันไป พาดงามไหม งามหลายเบิ้งเนี่ย ปะโถ สี สีเห็ดเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะทุกคน เข้าหน้าหนาว ลมก็มา เย็นก็เย็นแต่ยังไม่ติดลบนะคะทางเจ้เนาะ เริ่มแบบศูนย์องศา สามองศาอย่างเงี้ย แต่ก็หนาวแล้วนะคะ ใครแบบว่ายังไม่ไม่ชินกับอากาศก็ ก็หนาวแหละเจ้ว่า ส่วนตัว เจ้หนาวไหมส่วนตัวไม่หนาวนะคะ เย็นๆสบายๆเนาะ โอ้ทุกคนดู ปาดดู โอ้ยเนาะ สะออนคัก เก็บตอนไหนก็สะออน ดีใจมากเลยได้เห็ดไปตาก เนี่ยทุกคน เก็บรวบไปอย่างนี้เลย ถ้าเจอขายาวรวบง่ายอ่ะ อุ้ยโอ้ยตะกร้าตีลังกา คุณพระ โอ้ทุกคนดู ขา ขาเห็ด ปาดตัว ปาดตัวได้เจอเห็ดแบบนี้ยาวๆ ได้เก็บกันยาวๆเลยค่ะทุกคนแต่ละคลิป ถ้าเห็ดน้อยคลิปจะสั้นค่ะทุกคนมัน ไม่ค่อยมันเนาะ ไม่นึกว่าจะเจอดอกสวยขนาดนี้ แอบยืนสวยๆกันอยู่นี่เองเนาะ เมื่อไม่กี่วันที่แล้ว หิมะที่นี่ลงนะคะแต่ว่าแบบ เขาลงแต่ว่าเขาเรียกอะไรอะ เขาไม่ได้ติดลบอะค่ะลงแล้วก็ ฝนตกพร้อมด้วยก็ละลายยังไม่ถึงพื้นเลยละลายแล้ว นี่ค่ะทุกคนจะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ เก็บแป๊บเดียว ดอกมันใหญ่ด้วยนะคะ ปัดปัด โอ๊ยด้านนี้เลี้ยวยากอึบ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  โอ้ยสีเห็ดทุกคนดู ยังงามอยู่เลย ปาด ปาด จะไปหาตะแกรง จากไหนเนาะมาตากอันนี้ต้องตากเลยนะคะเนี่ยไว้ไม่ได้ค่ะ ต้องแบบ จะไปรื้อก่อน มันอาจจะ <laughs> ต้องพึ่ง ต้องพึ่งอากาศอย่างแรง โอ้โหทุกคนดู เออเถอะ ดูค่ะ เยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาใกล้ๆ เยอะมาก เก็บโยนเลยจ้าป่านนี้ มาลุยจ้า ไม่รำรีรำไรค่ะ ลุย โอ้ ป่านี้เขาแบบออกช้านะเนี่ย งวดที่แล้วมายังไม่ออกนะคะนี่ นี่ค่ะ บางดอกก็ยังเล็กอยู่เลยนี่ นี่ค่ะ แต่แบบเนี้ยวันนี้เก็บไปเลยจ้ะ เพราะว่าเขาหนาวแล้วเขา เขาไม่น่าจะเกิดแล้วค่ะ ไม่น่าจะโตแล้ว หนาวแล้วเขาจะ เขาจะ อ่อนระทวย เออใช่ แข็ง อึบ นี่เล็ก เลือกเลยค่ะตอนนี้ เล็กมากก็ไม่เอานะคะ อึบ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  โอ้โหทุกคนดู ปาดเบิ่งไง งามสง่า เจอแบบนี้เก็บมันเลยค่ะ เอาขาเห็ดมันมากนะคะ แล้วก็โอ้โห เอาไปลาบเอาไปทำ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ตากแห้งแล้วก็เอาไว้ทำซอสค่ะทุกคน บรูนซอสเนาะเขาเรียกอะ ทำบรูนซอส แล้วก็ใครที่ชอบเห็ดอะ เวลาเราไปทำบรูนซอสเองนะ เราก็ใส่เห็ด แล้วก็จะได้เนื้อเห็ดเยอะอะ โอ้โหทุกคนเป็นสายเลยค่ะนี่ เรียงรายกันเป็นสายค่ะ เพื่อนๆส่งข่าวมาบอกแล้วว่าทาง ทางออกไปทางสต็อกโฮล์มหิมะกำลังลงฟินๆเลยจ้ะ <laughs> เออเจ๊ยังนั่งตัก เก็บเห็ดอยู่เลยค่ะ เพื่อนทางนู้นบอก เจ๊เจ๊หิมะตกแล้วค่ะทางนู้นว้ายตายแล้วเจ๊ต้องรีบค่ะทุกคน <laughs> เจ๊ต้องรีบเก็บค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวหิมะมา โอ้ยเนาะ ทุกคนดูมันไม่มันไม่ได้ทั้งหมดนะคะ มันมีบางอย่างบางดอกมันก็เสียไปแล้ว <coughs> ต้องเก็บต้องรีบเก็บค่ะทุกคนหิมะ หิมะมาถ้ามา ทางสต็อกโฮล์มมาแล้วเดี๋ยวไม่นานมาถึงเจ้แน่เลยค่ะทุกคน <laughs> ไป มีเสียงรถมา ทุกคน เอ โอ้สวยมาก สวยจ้า ถูกใจสายเห็ดเนาะ สายมักเก็บเห็ด สวยจริงๆงงมาก ไม่นึกว่าจะยังมีให้เก็บอ่ะอยู่ในดง โอ้ ขามันใหญ่เสียดายขาเห็ด เนี่ย โอ้ ลุยมาก่อนอึ๊บ ดูขาเห็ดเป็นตาเสียดายเนาะ เป็นตาลุยปลาบ่ โอ้ยเนาะ คักอีหลีเด้อพี่น้อง อ๋อ สมบุกสมบันเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> เพื่อพี่น้องที่ ติดตามเนาะเจ๊จัดให้เลยจ้า เสียงเบาๆนะคะนี่ ไม่ได้พูดเสียงดังค่ะ เดี๋ยวเพื่อนว่าเอ๊ะทำไมเสียงเจ๊เบา มีใบไม้ติดด้วย อุ๊ย ทุกคนค่ะ เก็บไม่ถูกไปไม่ถูกเลยค่ะทุกคน <laughs> วนก่อน เราจะไปเทเจอเห็ดก่อน เก็บต่อ ข้างนอกลมแรงแรงค่ะทุกคน เพื่อนๆได้ยินเสียงลมปะ ลมแรงมากเลยข้างนอก แต่ว่า ลมมันเข้าไม่ถึงเจ๊อยู่ตรงป่า เชิงภูเขา ถ้าขึ้นไปข้างบนน่ะเจอลมแรงเจ๊ว่านะ โอ้ยทุกคนดู ปาด ไม่ให้เจ๊แบบนิ่งได้ยังไงเนาะนั่น เต็มเลยจ้ะ ช้อนเอาเป็นช้อนๆอย่างนี้เลยค่ะ งาม อืมเอามาเทค่ะตะกร้าสองค่ะทุกคนนี่ ตะกร้าสองแล้วก็อันนี้เอามาเท ตะกร้าหนึ่งแล้วค่ะเรียบร้อย ตะกร้าแรกนะคะอยู่ในนี้ โอ้โหกิ่งไม้เต็ม นี่ค่ะหนึ่งตะกร้าไปแล้วจ้า เรามาลุ้นดูมันได้เท่าไหร่ นี่ตะกร้าที่สองที่เราเก็บมานะคะนี่เก็บประมาณ ยี่สิบนาทีตะกร้าแรกเก็บสิบห้านาทีค่ะ โอ้โหทุกคนดู ตะกร้าสองอะ <laughs> ตะกร้าสองมันมันเต็มอะทุกคน ดอกมันใหญ่เนาะ ดอกเห็ดมันใหญ่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาวิธี มันจะเต็มแบบนี้ไม่ได้ มันจะเต็มแบบนี้เร็วไม่ได้ทุกคน เราตั้งเป้าไว้สี่ตะกร้าเราจะเก็บนะคะทุกคน เออมันจะเต็มอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคน <laughs> ดอกมันใหญ่ ตายแล้วดอกมันใหญ่ทุกคนนะมันเต็มเร็วอะ เอ้ยเราเจ๊แกะกะว่ามันต้องได้สี่ มันต้องได้สี่ตะกร้าค่ะทุกคน นี่ทำไมมันจุได้สองตะกร้าอย่างเงี้ย อ่ะทำอย่างนี้เอาทำอย่างนี้เอา มันต้องได้อีกตะกร้าหนึ่งทุกคนแล้วมันจะต้องจริงๆอ่ะต้องได้สี่ตะกร้าสิ เออทำไมมันถึงได้เท่านี้ <laughs> เดี๋ยวกระแทกเอาทุกคน โอ้ยเสีย plan หมดเลยดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้ทุกคนอันนี้ได้ ได้สามไปก่อนแหละ <laughs> น่าจะได้อีกรอบหนึ่งตายแล้วทุกคน ไปค่ะ นี่เดี๋ยวเราไปต่อกันตะกร้าที่สามค่ะทุกคน ไปจ้าไปเจอกันจ้า นี่ค่ะตะกร้าที่ สามค่ะทุกคนมาต่อกันจ้า ดูเห็ดไปก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ โอ้ยซุดซีดซุดซีดเลยทุกคน ตื่นเต้นค่ะ มองบรรยากาศข้างนอกไปด้วยนะเจ๊น่ะ เสียงอะไรเสียงกวางมั้ง เสียงกวางเดินอีกฟากหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าเสียงต้นไม้ อึบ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 ทุกคน ว้าว อึบนี่ ดูกอเขาสิ สวยมากๆค่ะ เขาเริ่มหนาว <laughs> เห็ดก็จะเริ่มแข็งๆ เห็ดจะเริ่มแข็งๆมือเจ้ก็จะเริ่มแข็งๆเหมือนกัน <laughs> จริงๆอะไลฟ์สดให้เพื่อนๆดู ได้นะคะวันนี้ น่าจะมีคลื่นอยู่เนาะ เพราะว่าเพื่อนส่งข้อความคุยด้วยตลอดเลยค่ะ น่าจะมีคลื่นเนาะ ไลฟ์ไหมคะทุกคน ไลฟ์สดบ่ อ่าทุกคน บางทีก็อยากไลฟ์สดให้เห็นแบบสดๆเหมือนกันเนาะ ทุกคนเยอะมากดู เต็มไปหมดเลย อ่ะเดี๋ยว อี พี สาม จัดไปหนักหน่วง คนซ่อมรถถึงไหนแล้วเนาะ จะได้มาเข้าป่าด้วยบ่เนาะ <laughs> นางก็อยากเข้าป่า <laughs> ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบ รถมันต้องเปลี่ยนยางรถอะค่ะทุกคน ฝรั่งเขาก็พยายาม เปลี่ยน ล้อรถทีละคันทีละคันนะคะ กว่าจะครบเนาะ ค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนให้ พี่ชายด้วยอะไรด้วยค่ะ มันหลายคันหลายเจ้า ช่วยกันค่ะทุกคนอยู่ที่นี่ก็ ต้องช่วยกัน เหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะทุกคน ไม่จำเป็นเขาก็ไม่ต้องไปเสียตังค์หรอกค่ะถ้าทำเองได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องไปจ้างใครมา ทำให้เนาะ ก็ลงทุนแรง กันเอา ถ้าเราไม่เปลี่ยนตอนนี้ไอเขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวหิมะลงมามันจะ กลัวถนนลื่นนะคะทุกคนอันตรายเนาะ อึบ อึบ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  อันนี้เน่า ทุกคน เยอะมากค่ะนู่นด้วย ไปจ้ะ เสียงลมได้ยินไหมคะ อยากให้ได้ยินเสียงลมก็เลย <laughs> รีบเปิดละเปิดอันนี้เลย <laughs> ลมข้างนอกแรงมาก อึบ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 โอ้โหทุกคน ขายังงาม นั่งเก็บเห็ดตรงนี้ก็คิดถึงเห็ด อีกป่าหนึ่งว่าเขาเป็นยังไงบ้างเนาะ ปิดไว้ <laughs> ปิด ทุกคน สวยมาก อุ๊ย ตกจากตะกร้าเลย เจ๊เพิ่งมาสังเกตดูว่าเออเห็ดเขาเริ่ม เห็ดเขาแห้งแล้วนะคะทุกคนเนี่ย เอาไปผึ่งอีกนิดนึงก็น่าจะแห้งดี เก็บช่วงนี้ดีเลย นะคะเห็ดแห้ง ก็ตากแค่คืนเดียวก็ เกือบ เกือบแห้งได้ที่แล้วมั้ง เนาะ นี่ค่ะ ทุกคนเหลือเชื่อไหม เยอะมาก เห็ดป่านี่ บางทีเจ้ชวน พี่สะใภ้เขามาเก็บเขาก็ไม่มาเขาบอกเขาเดินไม่ไหวอะค่ะทุกคน นี่เก็บไปก็ไปแบ่งเขาหน่อย เผื่อเขาไปตาก เขาเอาไปตากประมาณ สามสี่โหลแล้วค่ะทุกคน เนี่ยเอาไปตากแล้วก็ใส่โหลแล้วก็ ทำเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรนะของขวัญคริสต์มาสก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่ามันแพงนะ คนที่เขาหาซื้อน่ะที่เขาชอบกินน่ะ มันแพงนะคะทุกคนแพ็คนิดเดียวอะ ตั้งหลายโครนนะหลายสิบโครนเด้อ แค่แบบไม่กี่ขีดอะ เจ๊เห็นเขาขายตามห้างแบบนั้นน่ะ แพงมากเด้อ โอ้โหทุกคนตรงนี้ ตรงนี้สวยอะเราต้องเก็บ แบบ ประณีตหน่อย ทุกคนดูขาน่ะ สะอ้อนหลาย ปาดปาดปาด มาเก็บแบบนี้มันก็ดีเหมือนกัน มันไม่ต้องแบบ มันไม่แฉะทุกคนดูสิ มันไม่แฉะเลย ดีดีดีเอาไปตากอีกรอบหนึ่ง ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเจ๊เก็บตรงนี้เสร็จแล้วเจ๊ขอตัวก่อนนะจ้า เพราะว่าเมื่อกี้ เจ๊บอกว่าเดี๋ยว เจ๊เก็บอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเจ๊จะ ให้ฝรั่งเข้ามารับแล้วนะจ๊ะ ทุกคนนี่ ดูโอ้โหทุกคนอ้าวทุกคนดู อันนี้มันมีน้ำแข็งอ่ะดู อ้าวทำไมอันนี้มีน้ำแข็ง <laughs> อ้าว อยู่สถานที่ใกล้กันทำไมตรงนั้นไม่มีน้ำแข็ง ตรงนี้ติดลบบ่ <laughs> อ้าว ตรงนี้ติดลบเหรอจ๊ะ โอ้เขามีน้ำแข็งทุกคนดู โอ้ยงึดหลาย อันนี้มีน้ำแข็งก็ดีค่ะตากเห็ดง่ายดี นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวสะกิดอะไรดำๆอันนี้ คืออะไร นี่ค่ะทุกคนไป ตะกร้าที่สามของเราทุกคนเต็มแล้ว เดี๋ยวเราไปเทกันค่ะ ล้นตะกร้าใหญ่แน่นอนค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะ มีแต่ดอกงามๆนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไปเทรวมกันจ้ะแล้วไปต่อกัน คลิปต่อไปเลยจ้า ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะทุกคน ไปเจอกัน อี พี สี่จ้า สวัสดีนะจ้า